เคยสงสัยกันไหมครับว่าในโลกที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันไปหมดเนี่ย เหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะอยู่คนละมุมโลกไม่เกี่ยวข้องกันเลย แท้จริงแล้วมันอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นเดียวกันก็ได้นะครับ ในบทวิเคราะห์นี้ เราจะพาเจาะลึกเข้าไปในหน้าต่างเวลาแค่ 48 ชั่วโมง ที่มันเผยให้เห็นความเชื่อมโยงที่ซ่อนอยู่ และกำลังจะจัดระเบียบโลกของเราใหม่ทั้งหมดเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันเนี่ย มันเกิดขึ้นและจบลงในช่วงเวลาที่เฉพาะเจาะจงมากๆครับ คือวันที่ 18 ถึง 19 มกราคม ปี 2026 เป็นเวลาแค่ 2 วันเต็มๆ ที่สั่นสะเทือนไปทั่วโลกเลย แล้วลองดูสิครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงเวลานั้น สงครามการค้าข้ามแอตแลนติกปะทุขึ้นมา เศรษฐศาสตร์ของฮาร์ดแวร์ AI ก็เกิดการพลิกผันครั้งใหญ่ ตลาด Crypto ก็ร่วงอย่างหนัก แล้วก็ยังมีการกล่าวหาเรื่องการแบล็กเมลในระดับภูมิรัฐศาสตร์อีก คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นพร้อมกันหมดเลย คำถามสำคัญก็คือ แล้วอะไรล่ะ คือเส้นด้ายที่มันร้อยเรียงเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เข้าไว้ด้วยกัน เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อน เรื่องที่เสียงดังที่สุดเป็นข่าวใหญ่ที่ทุกคนจับตามองไปทั่วโลก นั่นก็คือเกมเดิมพัน Greenland ครับ เรื่องนี้มันเริ่มจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศจุดยืนแบบชัดเจนมากนะครับ ด้วยคำพูดของเขาเองเลยว่า มันจะต้องสำเร็จ นี่คือการส่งสัญญาณที่แรงมากว่าเรื่องการซื้อเกาะ Greenland เนี่ยเขาจริงจังและไม่มีการประนีประนอมใดๆทั้งสิ้น แล้วมันก็ไม่ใช่แค่คำขู่นะครับ แต่มันเป็นแผนการที่ออกมาเป็นรูปธรรมเลยสหรัฐประกาศขึ้นภาษีกับ 8 ประเทศในสหภาพยุโรป โดยจะเริ่มเฟสแรกที่ 10%แล้วถ้ายังตกลงกันไม่ได้อีกก็จะขึ้นไปเป็น 25%ในเฟสที่ 2 โดยมีเงื่อนไขเดียวเลยคือสหภาพยุโรปต้องยอมขาย Greenland นี่คือการใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจมาเป็นอาวุธทางการเมืองแบบตรงๆ อย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ แต่ทางฝั่งสหภาพยุโรปเองก็ไม่ได้ยอมง่ายๆนะครับ เขาก็มีไพ่เด็ดอยู่ในมือเหมือนกัน นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า Anti-Coercion Instrument หรือ ACI ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันคือปุ่มนิวเคลียร์ทางภูมิเศรษฐศาสตร์ ที่ออกมาเพื่อใช้ในสถานการณ์แบบนี้โดยเฉพาะเลย คือสามารถตอบโต้ด้วยการปิดกั้นตลาด หรือสกัดการลงทุนได้แบบทันที โดยไม่ต้องไปผ่านกระบวนการอะไรที่ยุ่งยากเลย เอาล่ะ จากความขัดแย้งที่เปิดเผยแบบเสียงดัง ๆ นะครับ ทีนี้เราจะลองเปลี่ยนมุมมองไปดูการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหลัง เป็นการปฏิวัติแบบเงียบๆ แต่กลับทรงพลังไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการเคลื่อนไหวในเชิงสถาปัตยกรรมของจีนครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้นะครับ เราอาจจะต้องเริ่มจากคำถามพื้นฐานกันก่อนว่า เอ๊ะ แล้วทำไมโมเดลปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ย มันถึงต้องใช้หน่วยความจำที่ทั้งแพงและมหาศาลขนาดนั้น ปัญหานี้ถูกเรียกว่าปัญหาการทำงาน 2 อย่างครับ คืออย่างนี้ครับ ลองนึกภาพว่า AI ต้องทำ2อย่างพร้อมกัน อย่างแรกคือการจดจำข้อมูล ซึ่งเปรียบเหมือนกับห้องสมุดขนาดมหึมา
กับอีกอย่างคือการคิดวิเคราะห์ที่เหมือนกับสมองที่ใช้ในการแก้ปัญหา แต่ปัญหาคือทั้งสองงานนี้ดันต้องมาแย่งกันใช้ทรัพยากรราคาแพงที่เรียกว่า HBM ซึ่งนี่แหละครับ คือคอขวดที่สำคัญที่สุดของการพัฒนา AI ในปัจจุบัน
และนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก สถาปัตยกรรมตัวใหม่ที่ชื่อว่า Engram เนี่ยมันแก้ปัญหานี้โดยการแยก 2 งานนี้ออกจากกันเลยครับ คือมันย้ายส่วนที่เป็นห้องสมุด หรือส่วนจัดเก็บข้อมูล ไปไว้ในหน่วยความจำราคาถูกอย่าง DRAM แทนทำให้ HBM ที่มันทั้งแพงและขาดตลาดเนี่ยถูกปลดปล่อยให้มาทำงานด้านการคิดวิเคราะห์ได้อย่างเต็มที่ แล้วผลกระทบในทางเศรษฐกิจนี่โอ้โห มหาศาลเลยครับ ดูสิครับ ต้นทุนของหน่วยความจำ HBM เนี่ยมันอยู่ที่100กว่าดอลลาร์ต่อกิกะไบต์ในขณะที่ DRAM มันแค่ 10-20 ดอลลาร์เอง การเปลี่ยนแปลงนี้มันเลยไม่ใช่แค่การปฏิวัติทางเทคโนโลยีนะครับ แต่มันยังเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากๆ ในการรับมือกับการคว่ำบาตรเรื่องเซมิคอนดักเตอร์จากสหรัฐด้วย ทีนี้พอเรื่องการเมืองกับเรื่องเทคโนโลยี 2 เรื่องใหญ่ ๆ นี้มาเจอกัน มันก็เกิดเป็นจุดบรรจบที่สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ไปทั่วตลาดการเงินโลกอย่างรุนแรงเลยครับ 600 ล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้คืออะไร นี่คือมูลค่าของสถานะซื้อในตลาด Crypto ที่ถูกบังคับขายหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าโดน liquidate นี่แหละครับ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในเวลาแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นเอง สาเหตุก็มาจากความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์นี่แหละครับ ที่จุดชนวนให้เกิดการเทขายครั้งใหญ่นี้ขึ้นมา และมันก็มีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากๆเกิดขึ้นครับ เราเรียกว่าการแยกตัวของสินทรัพย์ คือในวิกฤตครั้งนี้เนี่ยเงินทุนมันไหลไปหาสินทรัพย์ปลอดภัยแบบดั้งเดิมอย่างทองคำกับเงิน แต่กลับเทขายบิตคอยน์เหมือนกับว่ามันเป็นหุ้นเทคโนโลยีที่มีความเสี่ยงสูงซะอย่างนั้นคำที่เราเคยได้ยินกันว่าทองคำดิจิตอลดูเหมือนจะยังไม่เกิดขึ้นจริงในสายตาของนักลงทุนสถาบันครับ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะลองถอยออกมามองภาพใหญ่กันนะครับ เพื่อถอดรหัสว่าจากเหตุการณ์ทั้งหมดใน 48 ชั่วโมงนี้ มันได้เผยให้เห็นรูปแบบใหม่ของโลกที่เรากำลังเผชิญอยู่ได้อย่างไร จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา เราจะเห็นรูปแบบใหม่ๆ ที่กำลังก่อตัวขึ้นมาชัดๆ เลย 3 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยคือการบีบบังคับเชิงแลกเปลี่ยน คืออำนาจทางเศรษฐกิจถูกเอามาใช้เพื่อต่อรองเรื่องดินแดนกันแบบตรงๆเลย อย่างที่ 2 คือการมุ่งหาประโยชน์จากฮาร์ดแวร์ คือสงครามชิปมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครคุมการเข้าถึงได้ แต่อยู่ที่ว่าใครจะสร้างนวัตกรรมบนเทคโนโลยีที่มีอยู่ได้ดีกว่ากัน และอย่างสุดท้ายคือการแยกตัวของสินทรัพย์เสี่ยง ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าพอเกิดวิกฤตจริง ๆ ขึ้นมา เงินทุนก้อนใหญ่ก็ยังเลือกที่จะวิ่งเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัยแบบดั้งเดิม มากกว่าสินทรัพย์ดิจิทัลอยู่ดี และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมากๆครับว่า ในยุคสมัยใหม่นี้ แหล่งที่มาของอำนาจที่แท้จริง มันคืออะไรกันแน่ ระหว่าง ดินแดน หรือเทคโนโลยี